มาดูความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะกรณีที่เมื่อวานเนี่ยในรายการบรรจงชงข่าวได้มีการนำเสนอเรื่องราวของเปรียวเปรียวก็คือเด็กกำพร้าที่ถูกนำมาเลี้ยงตั้งแต่อายุ3ขวบนะครับโดยครอบครัวของทนายคนหนึ่งชื่อว่าทนายน้อย แล้วปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยผ่านไป30ปีตอนนี้เปรียวเนี่ยอายุ33นี่เธอเป็นสาวทอมนะคนนี้ เธอเนี่ยไม่มีบัตรประชาชนนะคุณผู้ชมฮะและที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนั้นมานาน30ปีเธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกใช้งานเยี่ยงคนใช้แล้วก็ไร้อิสรภาพนะครับแล้วก็ทางบ้านเองก็ส่งเสียให้เรียนถึงแค่ชั้นม.2 ตอนนี้อยากมีบัตรประชาชน ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ กรณีนี้เนี่ยนะครับวันนี้ทางทีมข่าวของเราก็ยัง
96
ตรวจสอบเรื่องนี้ต่อนะครับแล้วก็
เอาลูกมา เปียวก็
วันนี้เนี่ยก็นำตัวเปรียวเนี่ยนะครับไปขอที่พักพิง
เปียวก็ไปที่กสทช
กับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะครับเนี่ยมาดู
ก็ เปียว
เรื่องชีวิตของเปรียวกันหน่อยคนนี้เนี่ย เปรียวเนี่ยถูกครอบครัวของทนายน้อยเนี่ย
ถ้าวันหนึ่งเปียวได้ไปตรงที่นั้นอีก เปียวจะบอก
รับเลี้ยงจากสถานสงเคราะห์เนี่ยตั้งแต่อายุ3ขวบอันนี้เป็นข้อมูลทางฝั่งเปรียวบอกแบบนี้นี่นะครับ แล้วก็ บอกว่าเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีบัตรประชาชนเพราะว่าทางบ้านไม่เคยพาไปทำบัตรประชาชนเลยไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้แล้วครับที่ผ่านมาอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยถูกใช้งานเหมือนคนใช้ และล่าสุดเนี่ย มีการเอาตัวเปรียวเนี่ยไปปล่อยทิ้งไว้ที่แถวบางแสนจังหวัดชลบุรีทั้งๆที่เธอเนี่ยไม่เคยไปแถวนั้นมาก่อนนี่นะครับจนกระทั่งเธอเนี่ยต้องขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นแล้วก็โทรติดต่อญาติห่างๆของทนายน้อยเนี่ยให้ช่วยเหลือแล้วญาติห่างๆของทนายน้อยก็ได้ติดต่อกับทีมข่าวเพื่อเปิดโปงเรื่องนี้แล้วก็มีการช่วยเหลือเปรียว ทีนี้พอทีมข่าวของเราเนี่ยติดต่อไปที่ทนายน้อยทนายน้อยอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปรับเลี้ยงเปรียว แต่ว่าอยู่บ้านเดียวกันกับเปรียวอันนี้ยอมรับ แต่คนที่เลี้ยงเปรียวเนี่ยชื่อว่าแอลแอลเนี่ยหรือป้าแอลเนี่ยเป็นพี่สาวของทนายน้อย ป้าแอลก็อ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปรับเปรียวมาจากสถานเด็กกำพร้า แต่แม่ของเปรียวเนี่ยเอาเปรียวเนี่ยมาให้ป้าแอลเลี้ยงโดยมีการให้จ้างเลี้ยงแล้วตอนหลังแม่ของเปรียวเนี่ยไม่ยอมมารับเปรียวกลับแล้วก็หายตัวไปเลย เปรียวก็เลยต้องอยู่กับป้าแอลเนี่ยมาตลอด30ปีนะครับเพราะว่าถูกแม่ทอดทิ้งแล้วป้าแอลบอกว่าเธอก็ รับเลี้ยงเปรียวมาโดยตลอดอันนี้คือฝั่งข้อมูลของป้าแอลเนี่ยอ้างแบบนี้ ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเปรียวหรือชื่อจริงก็คือนางสาววรรณพรมุกสิกสวัสดิ์นี่นะครับ วันนี้เนี่ยตอน 10 โมงครับ ทางผู้สื่อข่าวนะครับได้พาเธอเนี่ยไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนะครับ และก็ไปร้องขอที่พักพิงเพื่อความปลอดภัยและยื่นความจำนงขอสืบประวัติการทำบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อยืนยันสิทธิความเป็นคนไทยนี่นะครับ เอาเดี๋ยวลองฟังเปรียวหน่อยครับวันนี้
เผอิญได้ยินเสียงเขาตอนนั้นคุณยายยังไม่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ได้ยินเขาคุยกันแบบเป็นภาษาอีสานว่า ไปเอามาให้หยังพ่อแม่เขาเนี่ย บ่ได้ให้เอามานะครับคุณยายพูดเป็นภาษาอีสานแล้วคุณยายแอ๋วก็พูดว่า อย่าเบาตอนที่เรา ขึ้นม.2 แล้วเนี่ยคืออายุเราเนี่ยจะเข้า15แล้วก็คุยแล้วว่า ก็ตอนนั้นก็เรียกเขาว่าแม่แอ๋วนะคะแม่ ทำบัตรประชาชนให้หน่อย คือจะถึงแล้ว ทีนี้ เปียวจำได้ว่า เห็นสีหน้าเขาเนี่ย คือแบบเครียดเครียดมากเครียดจนแบบคือน่ากลัวจนกระทั่งอยู่มาจนทุกวันนี้เขาบอกว่าจะทำให้จะทำให้จะทำให้นะครับจะทำให้ เขาบอกว่าให้เป็นเด็กดีทำตัวดีเชื่อฟังทุกอย่างที่เขาพร่ำสอนเบลก็ทำตามเขามาโดยตลอดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็คือไม่ได้ ก็คือไม่ได้ครับ คือบัตรประชาชน อย่างเดียวครับ โดยที่เขาไม่รู้ว่าเบล
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ได้อยู่แล้ว
วันนี้เนี่ยคุณราตรีแช่มวารีหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครรับเรื่องแล้วก็รับเปียวอยู่ในการดูแลเป็นการชั่วคราวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะประสานข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเดินเรื่องในการทำบัตรประชาชนกันต่อไป นอกจากนี้จากการตรวจสอบจาก Facebook ของเปรียวพบว่ามีการโพสต์กระดาษแผ่นหนึ่งที่มีการลิสต์เอาไว้เป็นข้อๆว่าตัวเองนั้นที่ผ่านมาอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยได้ทำงานอะไรบ้าง โดยจดหมายดังกล่าวเนี่ยเป็นจดหมายที่ทนายน้อยเป็นคนเขียนฝากเอาไว้ถึงเปรียวเพื่อให้เปรียวเนี่ยทำงานตามที่มอบหมายนะครับ เดี๋ยวดู จดหมายที่เป็นต้นฉบับหน่อยคุณผู้ชมฮะต้นฉบับที่เป็น ลายมือนี่นะครับ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเนื้อหาของจดหมายเนี่ยบอกนะครับบอกว่าให้มีการซักผ้าที่แช่ไว้ ล้างถ้วยจานกระทะ เอาใบไม้เนี่ยไปเทใส่ถังสีเขียวแล้วก็ให้เก็บถุงดำเอาไว้ แล้วก็ขึ้นไปชั้นระเบียงเอาน้ำออกจากถังให้หมดแล้วก็เอาน้ำรดน้ำต้นไม้ นี่นะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยสามีของฉันเอาช่าง มาเอากาวเชื่อมโทรหาฉันบอกว่าเอาเงินวางไว้ที่ไหนทำงานให้เสร็จก่อนจึงโทรแล้วก็เช็ดรถยนต์ให้ด้วยอันนี้คือลักษณะก็คือเปรียวเนี่ยบอกว่าเนี่ยทนายน้อยเนี่ยได้เขียนเป็น short note เนี่ยนะครับ เขียนด้วยลายมือฮะแล้วก็สั่งให้เปรียวเนี่ยทำงานลักษณะก็เป็นคล้ายๆแบบนี้ ที่เปรียวบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็ถูกทำงานเนี่ยเยี่ยงคนใช้ นี่นะฮะแต่ว่าทางทีมงานของเราก็ได้มีการแกะเอาลายมือที่เป็นลายมือของทนายน้อยเนี่ยนะที่เปรียวบอกว่าเป็นลายมือทนายน้อยเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวหนังสือให้อ่านได้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญนะครับว่าเปรียวเนี่ยยืนยันว่าเธอนั้นอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วก็ถูกใช้งานมาโดยตลอดแล้วเปรียวก็บอกอีกบอกว่า สามีของทนายน้อยเนี่ยก็เป็นตำรวจอันนี้คือลายมือนะครับที่เขียนมาจากเป็นลักษณะเป็น short note ที่สั่งให้เปรียวทำงานตามที่รับมอบหมายนะครับคุณผู้ชมอาจจะอ่านลำบากแต่ว่าก็เป็นลายมือที่เปรียวบอกว่าเป็นลายมือของทนายน้อยที่สั่งเธอ สั่งให้ทำงานแบบนี้นี่นะ ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ คุณปอเปี๊ยะเนี่ยยังคงติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วก็ไปหาป้าแอ๋วป้าแอ๋วก็คือคนที่อ้างบอกว่าเนี่ยแม่ของเปรียวเนี่ยเอาเปรียวเนี่ยมาฝากให้ป้าแอ๋วเลี้ยงให้ป้าแอ๋วเนี่ยเลี้ยงดูโดยที่จ่ายค่าจ้างให้ป้าแอ๋วแต่ก็ไม่มารับเปรียวกลับ วันนี้ปอเปี๊ยะสดเนี่ยตามไปถึงบ้านป้าแอ๋วเลยนะครับเดี๋ยวไปติดตามในช่วงนี้ครับ คุณปอเปี๊ยะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรจงและคุณผู้ชมคะขณะที่ปอเปี๊ยะสดนะคะพยายามที่จะตามหาป้าแอ๋วค่ะคนที่เราติดต่อเมื่อวานนี้เนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ปฏิเสธไปต่างๆนานาวันนี้เราเจอตัวจริงของป้าแอ๋วที่เปรียวนะคะอ้างว่าเลี้ยงเหมือนคนใช้เลยแล้วก็ด่าแล้วก็ทำร้ายในเรื่องของทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายปอเปี๊ยะสดก็เลยไปถามค่ะว่าอย่างประเด็นแรกเนี่ยเลี้ยงแบบคนใช้จริงไหมแล้วก็ประเด็นที่สองนี่คือรับมาเลี้ยงเนี่ยจากสถานสงเคราะห์จริงหรือเปล่ารวมไปถึงทำไมถึงปล่อยเปลียวไปทิ้งไว้ที่บางแสนและอีกข้อหนึ่งค่ะก็คือบอกว่าตอนที่รู้ว่าเปรียวมาอยู่ตรงนี้เนี่ยด้วยเหตุผลต่างๆนานาทำไมไม่ไปแจ้งความอันนี้จะตอบอย่างไรไปฟังกันค่ะ
คือเขาขายของเป็นไงคะ
ไปถามเขาสิสถานสงเคราะห์เห็นหน้าแม่เอาไปไหม
อืม
หน้าแม่เอาไปรับมันไหมอีเด็กคนนี้น่ะ ไม่ได้ไปรับใครนะ
อืม
อยู่ๆจะมาใส่ความพี่เดี๋ยวพี่ฟ้องกลับนะ
อืม
อยากจะเล่นความไหมล่ะ
แล้ว
เรียกเหมือนคนใช้นี่ ท่านก็อยู่นี่ ดูอยู่นี่มีอะไรใช้คนใช้มีอะไรมีอะไรนี่ถ้วยก็กิน3 ใบเนี่ย
อืมคนละคะพี่เอา
บัตรประชาชนใครจะทำได้หรือในเมื่อมันไม่มีไอ้ใบเกิดน่ะ แม่ก็รอแม่เขาเอาใบเกิดมาให้
อืม
ไม่เคยเอาคนไปทิ้งบางแสน
อ๋อก็คือจะปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่มีการเอาไปทิ้งที่บางแสนเลย
อ๋อจะไปทิ้งที่ไหนนะทิ้งแล้วมันมานั่งอยู่ที่นี่ทำไมเรา
เสียใจไหมคะ
เสียใจสิ
อืม
อยู่ๆมาทำแบบนี้ยังไงคนกำลังเจ็บป่วยอยู่นี่ เราเจ็บป่วยแทบตายเนี่ยหาคนก็ไม่มีจะดูแลก็ไม่มี
อืม
นี่แหละค่ะหลังจากที่เราได้ฟังป้าแอ๋วป้าแอ๋วก็ยืนยันค่ะว่าตอนนี้ไม่ต้องการเปรียวให้กลับมาบ้านเหมือนกันบอกว่าไปแล้วก็ไปรับเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดได้บัตรประชาชนก็ถือว่าอนุโมทนาบุญด้วยนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะของปอเปี๊ยะสดวันนี้ค่ะคุณบรรจงคะขอบคุณ AIS 5G ค่ะ
ขอบคุณครับคุณปอเปี๊ยะครับ